สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยากกินติ่มซำนะ และติ่มซำที่ผมนึกถึงที่แรกเลยนะ ในใจผมเลยนะ คือ หล่งฟ่ง ห้องอาหาร หล่งฟ่งเนี่ยอยู่ที่โรงแรม Sweetsotel เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูครับ ว่าที่เนี่ยมีอะไรให้เราได้ทานกันบ้าง ไปกันครับ เอาละ นี่เราก็จะ เดินขึ้นไปห้องอาหาร หล่งฟ่งนี่จะอยู่ชั้นสองนะครับ เดินขึ้นก็ได้ เหนื่อยก็เดินขึ้นลิฟต์ก็ได้ไม่เป็นไร แต่อยากให้เดินมากกว่าเพราะบันไดสวยมาก <laughs> มีมุมถ่ายรูป เก๋ๆตรงนี้ด้วยนะครับ บันไดกว้างอยู่ เดินสะดวก รอบที่เราจะมาทานเป็นรอบหกโมงนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แต่เขาเปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งแล้วนะ บุฟเฟ่ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง นะครับ ที่เราสามารถทานได้ ดูแชนเดเลียร์ขนาดนี้กะ สวยจัง นี่เป็นมุมจากด้านบนลงมองมาข้างล่างนะครับ ก็เป็นล็อบบี้ของโรงแรม มาถึงก่อนก็นั่งรอแถวนี้ได้ หรือตรงนู้นเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูคือ กาแฟขนมนะครับ อร่อย ขนมที่นี่ก็อร่อย ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องเลยครับ อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็ มาถึงหน้าห้องอาหาร หล่งฟ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในก่อน ดูเป็นจีนโมเดิร์นนะ ครั้งที่แล้วมาเป็นแบบดูเป็นสไตล์จีนโบราณ ห้องอาหารบางส่วนนะครับ ชาจีนด้วย ภายในนะครับ เฮ้ และนี่ก็คือที่เราสั่งมานะครับ ที่นี่ข้อดีอย่างหนึ่งคือเป็ดปักกิ่งเนี่ยสามารถเอาแป้งก็ได้ ไม่เอาแป้งก็ได้ โอเค ไปที่เป็ดปักกิ่งกันก่อนเลย เริ่มเลยนะครับ นี่ ชิ้นโตๆไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะ ที่อื่นจะเป็นชิ้นเล็กๆ
ไม่เล็กนะครับ
โอเค แล้วก็มีต้นหอมที่ต้องใส่นะครับ นิดนึง เอาละ ขออนุญาตใช้มือนะครับ น้ำจิ้มราด โอเค ม้วน คนอื่นก็คงกัดกันนะนะ แต่ผม ไม่กัดไปทั้งคำ เอ๊ะ หรือกัดกัด กัดฟังเสียงกรอบก่อนดีกว่า อืม หนังเป็ดกรอบมาก รสชาติของตัวซอสจะหวานๆเค็มๆนะครับ เยี่ยมจริง อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวผมจะไปต่อที่ขนมจีบเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ที่ผมสั่งไปคือก็มี ขนมจีบกุ้งคาเวียร์ มีไข่คาเวียร์ด้วย อ่า อันนี้ไปทั้งคำได้ เนื้อกุ้งเต็มๆคำ คาเวียร์เค็มนิดๆ อ่อนๆ เสิร์ฟรสชาติกันดีครับ อร่อย อีกเมนูนะ ที่หาทานยาก ข้าวหยก นี่เพื่อนๆ อื้อหือ ขออนุญาต ชิมน้ำก่อน เค็มอ่อนๆ รสชาติดี รสชาติดี เดี๋ยวทานหมูให้ดูนะครับ อืม นุ่ม ละลาย ร้อน <laughs> ไม่เป่าเลยอะ อร่อยครับ ออกเค็มๆ นัวๆ แล้วก็มาที่เนื้อเป็ดนะครับ เป็ดผัดเสฉวน ออกเผ็ดนิดๆ ไม่มาก ตัดเลี่ยน อร่อย อร่อยเลยอันเนี้ย เนื้อเป็ดนุ่ม ไม่แห้ง ไม่กระด้าง รสชาติดีครับ ขาดไม่ได้เลย หมูกรอบ ตัดชิ้นสวยๆงามๆมาเลยนะครับเนี่ย อื้อหือกรอบดี ต้องมาเลยนะอาหาร หล่งฟ่ง เป็นติ่มซำที่ ผมชอบมากๆไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงนะแต่ถ้าผมอยากทานติ่มซำผมมาที่นี่เสมอ ไปกันที่กระเพาะปลานะครับ พริกโชนิดหน่อย อืม อร่อยเลย รสจะไม่จัดแบบเข้มข้น หรืออะไรนะเพราะอาหารจีนจะเป็นสไตล์ รสชาติกลางๆไม่จัดไปทางด้านใดด้านหนึ่งแต่รสชาติกลางเขาก็จะมีออกเค็มๆ ประมาณนั้นต่อไปไปกันที่หมูแดงนะครับ อืม อืม หมูแดงเนื้อนุ่ม นุ่มมากแล้วเขาก็จะมีถั่วให้ด้วยนะ มีถั่วให้ด้วยนะครับ อือหือ น่าดี อร่อยดีอ่ะ อืม เป็ดย่าง นี่เป็ดย่างนะครับ ดูที่ว่าจะนุ่มไหม อือหือ เป็ดเนื้อนุ่ม หอม อันนี้ออกเค็ม ส่วนมากอาหารจีนก็จะออกเค็มๆแต่ที่นี่เขาเค็มกลมกล่อม กำลังดีไม่ใช่เค็มจัดหรือว่าจางจนจืดไม่มีรสชาติเป็นอาหารที่มีรสชาตินะครับอีกอันหนึ่งนะมาต้องสั่ง กรรเชียงปู กรรเชียงปู มาแบบนี้เลยนะ บึ้มบึ้ม เราก็ไม่รอช้าสิ ใส่ไปเต็มคำ อือหือ อร่อย นัวเค็มๆหวานหวานมันมันๆแล้วกลิ่นปูนี่ฟุ้ง หอมฟุ้งเลย ไปดูของทอดกันบ้าง ของทอดอันเนี้ย ผมจะชอบมาก ติดมาก กุ้งห่อฟองเต้าหู้ทอด ดูเนื้อกุ้งข้างใน อื้อหือแน่นปัก จะจัดไปเต็มคำเลยนะครับ อิ่มเอมจริงนะ การที่เราได้ทานอาหารที่เราชอบ มันก็จะมีความสุขในในอีกรูปแบบหนึ่งอะเนาะ วันเหนื่อยๆทำงานมาแบบ เหนื่อยละ แล้ววันจันทร์ต้องเริ่มงานใหม่ เป็นวันอาทิตย์ช่วงเย็นที่คุณจะมาดื่มด่ำกับติ่มซำที่แสนอร่อยของที่นี่ครับ ห้องอาหาร หล่งฟ่ง รอบหน้าผมจะไปไหนต่อ ตามไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เอาจนได้ ยาก็ต้องกิน ขนมก็อยากจะแดก อ่ะ เรามาปิดกันด้วยขนมหวานนะครับ อันนี้เป็นเต้าหู้ฟรุตสลัด อ่า ปกติอยู่แล้ว แต่นี่บัวลอยน้ำขิง หนึ่งที่จะเป็นสองลูกนะครับ อย่าวู่วามนะ ทยอยกันสั่ง อ่า สั่งมากินกับอะไร นี่ ชาจีนร้อนๆ สดก่อน โอ้โห เมื่อกี้ก็นำเป็ดปักกิ่งไว้แบบ ประมาณสองตัวได้นะ ถ้าดูกันจริงๆ แล้วแบบจากเดี๋ยวภาพเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ จานใหญ่มาก แล้วเขาก็หั่น หนังเป็ดมาแบบ ไม่ใช่แผ่นเล็กๆอ่ะ เคยเห็นใช่ไหมที่แผ่นขนาดนี้ แล้วก็มาห่อแป้งให้เรากินที่อื่นนะ ที่อื่นนะ แต่ไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ที่นี่จะเป็นแผ่นใหญ่ๆเลย กินแบบไม่ต้องใส่ ไม่ต้องห่อแป้งก็ได้ ขอเขาแบบ เออ ขอเป็ดปักกิ่งไม่ต้องเอาแป้ง กี่ที่แจ้งได้เลย แต่ข้อสำคัญคือสั่งแล้วต้องรับผิดชอบด้วยนะ กินให้หมด เสียดายของ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมอันนี้ก่อน ต้องหัวสลัด อืม สดชื่น เต้าหู้จะเย็นๆ หอมกลิ่นอัลมอนด์นิดๆ กลิ่นนมหน่อยๆ ละเอียดเลย อร่อยครับ สดชื่นดี ปลุกความสดชื่นในตัวคุณ นี่ บัวลอยน้ำขิง ดูเดี๋ยวดูนะ ว่าไส้มันจะเป็นไส้อะไร ถ้าเดาไม่ผิดก็ต้องเป็นงาดำเนาะ อืม จริงดังคาด ไส้ข้างในเป็นงาดำนะครับกินแล้วเราก็บำรุงร่างกาย บำรุงมันสมองให้ฉลาดขึ้น น้ำขิงไม่ต้องห่วงแล้วมันจะหวาน จืดๆ แต่มีรสเผ็ดของขิง โอเคครับ แล้วคราวหน้าผมจะพาไปที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บาย